พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งน้อง ต่อไปเป็นการแสดง วงดนตรีชื่อวงอะไรคะ
วง
วงอะไรดี
วงเออ วงล้อมค่ะ
วงล้อมโอเค วงดนตรีนี่ชื่อวงล้อมมีมือกีตาร์คือน้อง
มานี่
น้องมันนี่เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงพิชบาแสงหงส์
ค่ะ มือกลองเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงพิชยาธิดาแสงหงส์ค่ะ
โอเคต่อไปจะมาเล่นเพลงแล้วนะคะพร้อมแล้วค่ะเริ่มเลย จบหรือยังคะโอ้โหโอ้โหนักดนตรีเขา <laughs> มือกีตาร์หายไปแล้ว <laughs> มือกีตาร์หายไปแล้ว <laughs> จ๋า
ป๊าป๊า
จ๋า
หนูมองไม่เห็น หนูมองไม่ได้มองไม่เห็น
อ้าวจบหรือยังคะเพลง
ยัง จบแล้วค่ะ
อ๋อ โอเค ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะขอบคุณที่รับฟังนะคะรับชมรับฟังนะคะอย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องมิลเลียนกับมันนี่ด้วยนะคะ
กับ
บ๊ายบายค่ะ
บายบาย
บายเล่นเกมต่อกัน
บายบายจุ๊บด้วยดุกด้วยมานี่ <laughs>